สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้ง กับ ช่อง Man Bike ฝากกดติดตามหน่อยสิครับ ดูขนาดนี้เวลารถมาใหม่ๆปุ๊บจะได้แบบเอ้ยเห็นรถใหม่พอดีอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค กลับมากับร้านจักรยาน ไม่ใช่ร้านจักรยาน โอเค ช่อง Man Bike นะครับ กับร้านนี้ ซึ่งร้านอะไรไม่รู้เราไม่สนใจ แต่เราจะมารีวิวจักรยานกันนะครับ จักรยานคันนี้เป็นจักรยาน JAVA โอเค Siluro นะครับผม 3 นะ รู้สึกว่า Siluro เนี่ยจะมี1 2 และ 3 เพราะมันมีเลข 3 มันก็ต้องมีแบบ 1 2 มาใช่ไหมต้องเป็น 3 แล้วก็คือรุ่นที่ 3 ละที่ผลิตมานะครับ จักรยานคันนี้1 2 เนี่ยจะเป็นตัวเก่าๆ อย่างเช่นชุดขับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนชุดขับโซล่านะ ตัวเก่าเป็นชุดขับโซล่าตัวปีเก่าๆนะครับ แต่ตัวนี้ได้เป็นจักรยาน ชุดขับโซล่าตัวใหม่แบบซ่อนสายนะครับโซล่าเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็น 9 speed ถ้าไม่รู้ก็รู้ไว้นะครับ เป็น 9 speed นะ โอเค ถัดจากโซล่ามาเนี่ยเป็นไทก้านะครับผม เป็น 9 แล้วก็เป็นอะไร10 นะครับผม โอเค 10 เสร็จแล้วเป็นอะไร11 11 เป็นอะไร105 นะครับ ดูเอาไว้นะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นโซล่า9 speed นะ ถามว่าโซล่า9 speed แล้วมันแพ้กว่า ชุดขับอื่นๆไหม ผมว่ามันก็ไม่แพ้นะ ถ้าชุดขับดีๆ ออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเกียร์แม่นๆอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค จูนดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นชุดขับโซล่า9 speed ตัว 2020 โอเค เรามาพูดก่อนว่า Siluro 3 ของ JAVA ตัวนี้เนี่ยได้อะไรมามั่งนะครับ 1 เลยชุดขับแน่นอนนะครับ ได้ชุดขับโซล่าตัวใหม่ 2 นะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ปุ๊บปุ๊บตัวนี้โอเค เป็นดิสเบรกนะ นี่เป็นดิสเบรกแล้วเป็นไงพัฒนาครับพัฒนา 3 นะครับ ตัวเฟรมทำเป็นสีโทนดำน่ากลัว ดุดันคิดว่าแรงนะครับผมประมาณนี้นะ4มีอีกไหม ไม่มีแหละโอเค มีประมาณ 3 อย่างที่พัฒนาด้วยกันนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ กับราคา มือหนึ่งอยู่ประมาณเกือบเกือบ17,000นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ส่วนคันนี้อยากรู้ราคาเท่าไหร่ก็ไปตามหาราคาเอานะครับ โอเค ของเพิ่งเข้านะครับ เพราะว่า 2020 มันก็ ขายมือสองไม่กี่คันหรอกนะ ประมาณนั้น คันนี้ก็ของเพิ่งเข้านะครับ สภาพกิ๊บนะครับผม โอเค คันนี้สภาพสวยมาก มา เราไปดูรายละเอียดกันไป ฟิงนี่ มาที่ ตัวเฟรมก่อนจักรยานนะครับมาดูตัวเฟรม ตัวนี้เฟรมออกแบบมาเป็นเฟรมซ่อนสายนะครับผม เฟรมซ่อนสายของเขาดูสวยเนียนลบรอยเชื่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ตะเกียบหน้าเป็นคาร์บอนนะครับผม โอเคสำหรับคันนี้เป็นไซส์ 47 นะครับ โอเค เป็นไซส์ 47 นะ นี่ก็ ทรงนี่คือแบบ aero เลยนะครับ แน่นอนนะครับ เฟรมเอียงค่อนข้างหนา ผมชอบตรงนี้ เฟรมตั้งมีการเว้าล้อนะครับ ดูแบบปุ๊บโอ้โห นี่รถจักรยานคาร์บอนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาเฟรมเสร็จเรียบร้อยเร็วๆเลย มาเป็นชุดขับโซล่า 2020 นะครับ ชุดขับโซล่า 2020 แล้วมันเป็นยังไง 2020 นี่ครับ ไม่มีสายนะ ไม่มีสาย ถ้าเป็นโซล่าตัวเก่าๆเนี่ยจะมีสายออกมาด้านข้างนะครับ มันจะดูเกะกะนะ ตัวนี้ถ้ามองไกลๆครับ ก็จะเป็นชุดขับ 105 หรือเปล่า ประมาณนี้นะ แต่ว่าเป็นโซล่าไป โอเค ต่อมาเป็น ตีนผี ตีนผีของเขาก็เป็นโซล่าตัวใหม่ ดูแบบ สวยๆหรูๆนะครับ นี่ เป็น สับจานนะครับ สับจานโฟกัสช้านะครับ กล้องตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเลยนะครับ โอเค สับจานของเขาเนี่ย ตัวใหม่ของเขาเนี่ยดีนะ มันจะมีพลาสติกรองเนี่ย เวลาสีจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ใช้ได้เลย โอเค ต่อมาล้อเราลืมไป มาล้อตัวนี้เป็นล้อเดก้านะครับ โอเค แล้วก็ล้อขนาดน่าจะ 40 นะ โอเค 40 นี่คือ 40 นะครับ โอเค 40 วงล้อ 700 ซีซีนะครับผม นี่มีดิสเบรกนะครับ ดิสเบรก เบรกปุ๊บ หยุดปั๊บ หัวทิ่มปุ๊บ ไม่ใช่ครับผม นี่ก็เป็นดิสเบรกแบบสมัยใหม่ละ เท่ๆ ล้อรถเสือหมอบดิสเบรกนะ คันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ S3 นะ ชื่อย่อของเขาคือ S3 นะครับผม นี่เป็นไง โอเค เรียบร้อย จบแล้ว พอแล้วกับการรีวิววันนี้เท่านี้คันนี้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วสนใจแบบพี่ครับรถคันนี้มันเป็นยังไงครับ feel ปั่นเป็นยังไงครับ หรือว่าเทียบกับคันนั้นเทียบกับคันนี้ ราคาเท่าไหร่ครับหาได้ที่ไหนครับนะครับ พิมพ์ ความคิดเห็นด้านล่างมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปตอบไม่ก็ ตอบทางข้อความให้นะครับ อยากรู้ข้อสงสัยพี่ครับยางมันเติมเท่าไหร่ครับ อะไรประมาณนี้พี่ครับเปลี่ยนชุดเกียร์จูนยังไงครับ พิมพ์มาเดี๋ยวเราตอบให้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้กับ JAVA Siluro3 Siluro3 หรือเปล่าวะอ่านผิดถูกนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็คือติดตามรถอยู่อ่ะคือกดถูก กดติดตามช่องเราได้เลย แล้วกดกระดิ่งด้วย รถมาใหม่ๆปุ๊บลงปุ๊บปุ๊บลงปุ๊บโทรมาถามปุ๊บปั๊บปั๊บไปปั๊บอย่างนี้เลย เพราะว่ารถเราค่อนข้างใหม่นะ รถเราเป็นรถบ้านนะครับผม บ๊ายบาย